สวัสดีครับ ผมสาครับ
สวัสดีค่ะเนะค่ะ
ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงรองเท้าคู่หนึ่งนะครับ Nike ZoomX Invincible Run Flyknit นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ review ไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะสำหรับเรื่องของรายละเอียดต่างๆของรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็การนำไปสวมใส่ในระยะ 100 กิโลเมตรแรกนะครับ ที่ขึ้นลิงก์ให้ด้านบนนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะก็เลยจะมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ก็คือครูเนะนภัสสรหัสบำเรอนะครับ นักวิ่งมาราธอนและครูสอนโยคะที่จังหวัดอำนาจเจริญของเรานี่เองนะครับ ก็อยู่ในทีมไนกี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ครูเนะได้รองเท้า Invincible ด้วยนะครับ เป็นสีชมพูของผู้หญิงตัวนี้นะ
น่ารักไหม
<laughs> ซึ่งครูเนะก็นำไปใส่มาได้ 100 กิโลเมตรแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ค่ะหลังจากที่เนเปิดกล่องเจอ Nike Invincible Run เนี่ยนะคะ ก็ว้าวเลยค่ะ เพราะว่าโฟม
อ๋อ
Zoom X ว่างแล้วก็หนามาก แล้วก็ขอบ contour collar ที่สีชมพูนุ่มน่ารักนะคะ แล้วก็ตัดกับ Sunrise Swoosh สีเขียวออกเหลืองๆสะท้อนแสงตรงนี้เนชอบสีสันของเขามากเลยค่ะคุณสา
อ๋อ ครับ แล้วในเรื่องของการนำไปใช้งานเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ก็เนได้เอาไปฝึกวิ่งนะคะ ได้100กว่ากิโลแล้วค่ะก็รู้สึกว่าเจ้าตัวโฟมนี้นะคะ
อืม
เขามีความนุ่มค่ะ
อืม
และก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บจากการวิ่งได้ดีเหมือนเดิมเลยคุณสาคะ
ครับ
คือการวางเท้าเวลาวิ่งเนี่ยรู้สึกมั่นคงมาก
อืม อืม
ด้วยความที่โฟมตรงนี้นะคะ
ครับ
กว้างทั้งด้านหน้าแล้วก็ทั้งตรงส้นเท้าเลยค่ะ
อืม
เวลานี้ออกวิ่งไปเรื่อยๆแล้วขาเขาเริ่มหมดแรงขาเริ่มอ่อนล้าเจ้าโฟมตัวนี้มันก็ยังคอยบังคับ
ครับ
support การวิ่งให้การวางเท้าของเนเนี่ยมั่นคงแล้วก็มั่นใจในการวางเท้าก้าววิ่งมาก
ครับ ซึ่งก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าครูเนะเป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับ ซึ่งก็วิ่งมาราธอนมาแล้วหลายสนาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะทั้งบางแสนด้วยหรือว่าที่โอซาก้ามาราธอนด้วยนะครับรองเท้าก็ใช้มาเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ
ในของ Nike เนี่ยก็ตั้งแต่ Pegasus นะครับ Turbo ใช่ไหมฮะ แล้วก็ Racing หลายตัวมีหมดเลยนะฮะ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะที่ครูเนะใช้
ค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ครูเนะเล่าให้ฟังก็คือรองเท้าคู่นี้มันกว้างกว่ารองเท้าคู่อื่น ใช่ไหมกว้างกว่ารองเท้าคู่อื่นในแง่ของความ
อืม
กว้างนุ่มสบายแล้วก็ยังมั่นคงอีกต่างหากนะครับผมซึ่งเป็นไงฮะสำหรับตัว จุดเด่นๆ เน้นๆเลยของรองเท้าคู่นี้ครับ ตามชื่อเขาเลยก็คือ Zoom X ครับ
โฟม Zoom X เนี่ยนะคะ ก็เป็นเพื่อนรักเหมือนเดิมเลยค่ะ ตลอดการฝึกวิ่งมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าโฟม Zoom X เนี่ยเขานุ่มเด้งแล้วก็มี Energy Return ที่ดีมาก แล้วก็น้ำหนักเบา คือเห็นเขาดูกว้างใหญ่แบบเนี้ย มันไม่ได้หนักเท่าภาพที่เห็นนะ
ใหญ่มากนะฮะดูจับแล้วแบบโอ้ยทำไมรองเท้าคู่นี้ดูใหญ่จัง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าพอออกวิ่งมันไม่ได้รู้สึกหนักขนาดนั้น แต่แน่นอนมันไม่เบาเท่ารองเท้าเรซิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
รองเท้าคู่นี้นะฮะสำหรับผู้ชายไซส์ 11 อย่างของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 314 กรัมสำหรับผู้หญิงก็จะอยู่ที่แถวๆ 250 กรัมนะครับ ซึ่ง 250 กรัมเนี่ยของผู้หญิงถือว่าหนักแล้วนะฮะสำหรับเขานะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบหนักโอเวอร์มันก็เป็นรองเท้าทั่วๆไปนี่แหละนะฮะเป็นรองเท้าที่เราไว้ใช้ซ้อมวิ่งในทุกๆวันนะครับผมอันนี้ก็คือเรื่องของความสามารถเนาะแล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องความทนทานเป็นไงฮะที่เอาไปใช้
ความทนทานนี่ถือว่ายอดเลยนะคะ เพราะว่าเนเนี่ยเอาไปวิ่งหลายพื้นผิวเลยนะคะ ทั้งพื้นถนนลาดยางพื้นปูน
ครับ
พื้นที่มีหินเป็นดินนะคะ ก็วิ่งได้สบายเลยค่ะ มีความทนทาน อันนี้100 กว่าโลแล้วนะ
ครับ
เพื่อน
ของผมเนี่ยก็จะมีตรงจุดที่สึกไปก็จะเป็นตรงบริเวณส้นนะครับจะเห็นว่ามันจะมี คล้ายๆกับถลอกไปตรงนี้แต่ว่าผมสังเกตดูแล้วนะครับว่ามันเกิดจากการเดินของผมนะฮะ
เนก็มีเหมือนกันเพราะว่าเนเอาไปใส่เดินเที่ยวก็เยอะค่ะ
ครับ
เดินออกกำลังกายด้วยก็สบาย
คือ เวลาวิ่งเนี่ยผมจะไม่โดนนะฮะตรงนี้แต่เวลาเดินเนี่ยจะโดนตลอดนะฮะซึ่งผมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทำงานเดินไปเดินมานะครับไปวิ่งเสร็จมาก็มาใช้เนาะมันก็ ใช้ได้ค่อนข้างที่จะ ครบถ้วนหลากหลายการใช้งานนะไม่ได้แค่วิ่งนะสามารถใส่ไปเที่ยวได้ด้วยนะสวยดีนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความหลากหลายทางการซ้อมวิ่งค่ะคุณสา เพราะว่าเนะจะชอบเอาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขา ยกตัวอย่างเช่นกระโดด
ครับ
jump lunge กระโดด jump squat หรือว่า box jump แล้วก็วิ่งขึ้นบันได เนใส่ตัวนี้เนมั่นใจมากเพราะว่าการทรงตัวของความกว้างของโฟมเนี่ยมันมั่นคงแล้วก็นิ่มเด้งลดการบาดเจ็บเวลากระโดดปั้งขึ้นไปบนบันไดหรือบนกล่องสูงๆเนี่ยนะคะมั่นใจแล้วก็แข็งแรงมากๆทน
ครับ เขาเรียกว่าอะไรฮะ plyometric
ใช่ค่ะ
ครับก็คือการฝึกพโยนะครับพูดกันภาษา
plyometric HIIT อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับพูดกันภาษาเทรนเนอร์นะครับภาษานักวิ่งเรานะครับก็คือการฝึกเพิ่ม power ของขานะครับซึ่งตอนนี้นะโค้ชทั่วโลกนะครับโค้ชวิ่งเนี่ยใส่ใจแล้วก็เพิ่มบทฝึกตัวนี้เข้ามาให้กับนักวิ่งส่วนใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่านักวิ่งปัจจุบันนี้นะครับออกไปวิ่งกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะทั้งกระแสโซเชียลกระแสงานต่างๆกำลังจะกลับมานะครับแล้วก็ ตัวของรองเท้าตัวของการแข่งขันทางการ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของการวิ่ง รวมไปถึงสนามแข่งขันที่มีมากขึ้นมากนะครับทำให้โอกาสที่ นักกีฬาเนี่ยจะบาดเจ็บใช่ไหมฮะนักกีฬาเนี่ยจะบาดเจ็บจะมีสูงขึ้น เพราะฉะนั้นการฝึกในยิมนะครับการฝึก workout แบบต่างๆ ที่เป็น cross training ต่างๆเนี่ยจะ ถูกพูดถึงมากขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้เหมือนอย่างที่คุณเนเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ พี่ตูนนะฮะก็ใส่เข้ายิมไปล่าสุดนะครับผมพี่ตูนบอดี้แลมของเรานี่เองนะฮะซึ่ง
เอ้ยใช่ค่ะเห็นเหมือนกันคุณสาพี่ตูนใส่สีเดียวกันกับคุณสาเลย
ครับใส่สีนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าการที่เอารองเท้าคู่นี้ไปใช้ซ้อมแบบใช้ฝึก plyo หรือฝึก power บางอย่างนะมันช่วย save ข้อเท้านะฮะช่วย save ข้อเท้าจากการที่เขาออกแบบ การทรงตัวค่อนข้างดีนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ และช่วย save ในเรื่องของแรงกระแทกสูงๆจากการกระโดดนะเพราะว่าเวลาที่เรากระโดดจ้ำขึ้นไปเนี่ยตัวนี้มันไม่ได้ช่วยให้เรากระโดดได้ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มี carbon plate หรือไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่เขาจะช่วยเวลาที่เราลงพื้นนะกระโดดลงพื้น
มันมั่นคงการวางของเท้ามันมั่นคง
ใช่ ก็โอกาสที่จะบาดเจ็บก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเสริมนะฮะเป็นรองเท้าวิ่งถนนที่ไม่ได้เอาไว้สำหรับการแข่งขัน แต่ก็มีเพื่อนๆที่ถามมาอีกนะฮะว่ารองเท้าสักคู่หนึ่งหรือเป็นคู่นี้ดี Invincible เนี่ยที่จะสามารถไปจบมาราธอนแล้วก็ฮาล์ฟมาราธอนได้ไหมครับ คุณสะอะไรเงี้ยคุณเอ๊มีความเห็นว่ายังไงบ้างสำหรับเรื่องของรองเท้าคู่นี้ที่เอาไปใส่แข่ง
สำหรับเนนะคะรองเท้าคู่นี้เหมาะกับการฝึกซ้อมที่จะผลักดันศักยภาพของเราให้สูงสุดนะคะทั้งการวิ่งที่ออกวิ่งได้มากขึ้นออกวิ่งได้บ่อยขึ้นการซ้อมที่หลากหลายรูปแบบแล้วก็ลดการบาดเจ็บค่ะ
ครับ ครับ ครับ
และถ้าเกิดว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นองค์ประกอบที่มันสอดคล้องกันแล้วทำให้คุณออกไปแข่งได้อย่างสนุกมั่นใจ
อืม อืม
คุณอยากจะเลือกใช้คู่นี้ใส่ไปแข่งยาวๆสบายๆเน้นการแข่งจบแบบไม่เจ็บคู่นี้เนี่ยใช้ได้เลยแต่ในความเห็นส่วนตัวเนี้ถ้าเกิดว่าคุณเน้นความเร็ว
อืม
racing speed คุณอาจจะเหมาะกับคู่อื่น
อืม ครับ ก็อย่างเช่น Vaporfly Next Percent ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งกำลังจะออกตัวรุ่นที่ 2 ออกมานะครับ ยังเป็นตัวที่ วิ่งมาราธอนได้ดี
ซึ่งก็คือโฟมอันเดียวกันเลย
โฟมอันเดียวกันนี่แหละ เพราะเราใช้คู่นี้ไปแข่งคู่โน้นก็ได้นะฮะแข่งคู่ที่เป็นตัว Vaporfly ได้
ใช่ ซ้อมคู่นี้แข่งคู่นู้นก็ได้หรือจะเอาคู่นี้ไปทั้งซ้อมทั้งแข่งไม่เจ็บสบายยาวๆได้หมดเลยค่ะ
ครับ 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 สั้นๆหน่อยกับรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่อยู่ใน ซีรีส์เดียวกันครั้งนี้ของ Run Fearless นะครับ ก็คือ Nike React Infinity Run Flyknit ตัวนี้เป็นรุ่นที่ 2 นะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาด้วยกันนี่แหละ วางขายก่อนหน้ามาประมาณ 1 เดือนนะฮะ ซึ่งเราก็ได้ทดลองมาแล้วเนาะอ่ะความแตกต่างกันนะครับสำหรับรองเท้า 2 คู่นี้เป็นยังไงสำหรับคุณเนี่ย
คือส่วนตัวนะคะเนเป็นคนมีรูปเท้าที่ผอมแล้วก็โก่งมากค่ะ พอพูดถึงเจ้า React Infinity Run 2 ตัวนี้เขาจะมี Heel Clips ที่ล้อมข้อเท้า ทำให้กระชับมาก แล้วก็จะมี Fly Wire ที่ผสมผสานกับ Fly Knit ในฐานะที่เนเท้าค่อนข้างผอมแล้วโก่ง ตัวนี้เนี่ยนะคะเขากระชับเท้ามากกว่าเจ้า
อืม
Invincible ค่ะ แล้วก็ตัวโฟม React เนี่ยก็จะมีความ firm เนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเนอยากจะวิ่งออกไปแบบ
อืม
Infinity วิ่งยาวๆ
อืม
firm firm มั่นใจ เนเลือกตัวนี้
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงความหลากหลายในการ training แล้วก็วันไหนที่เนวิ่งจนขาลากหรือว่าออกกำลังกายสอนโยคะจนเมื่อยล้ากล้ามเนื้อขา เนจะมั่นใจกับตัวนี้เลยค่ะว่าถ้าเนออกกำลังกายขามาเต็มที่วันถัดไปเนยังวิ่งได้
อืม
ถ้าเอาคู่นี้ไปอ่ะยัง
ครับ
recovery ได้ดีมากๆเลยนะคะ
อืม
เนก็เลยเรียนรู้มากๆเลยค่ะว่ารองเท้าแต่ละคู่เนี่ยนะคะเขามีฟังก์ชันที่แตกต่างกัน ที่จะช่วยผลักดันการวิ่งของเราให้สนุกขึ้นแล้วดีขึ้นทั้งหมดเลยค่ะคุณศักดิ์
อืม ครับจุดเสริมเพิ่มเติมจริงๆนะครับสำหรับรองเท้า2คู่นี้นะครับถ้าจะคอมเมนต์กันจริงๆของผมนะที่ผมใช้มาทั้ง2คู่200โลละประมาณนี้นะครับผมว่าถ้ารองเท้าคู่นี้นะตัว Invincible เนี่ยแล้วมี Flywire นะ อัน
จะช่วยกระชับตรงนี้
เนี้ยผมว่าผมก็
ค่ะ
ว่าถ้ามันมี Flywire เนี่ยก็คือตัวคอยประคองตรงเท้าตรงเนี้ย
ค่ะ
อาจจะดีขึ้น
ตัวนี้เขาจะมี Flywire แล้วก็
สำหรับผมนะ
Heel Clips ที่มันค่อนข้างอก
ใช่ เหมือนแบบ ยังมีความอยากจะเอามาให้ผสมผสานกันอะไรบางอย่าง
แต่ในขณะเดียวกันน่ะไอ้
อืม
Invincible Run เนี่ยค่ะ ก็เหมาะกับคนที่เท้ากว้าง เท้า 2E เพื่อนๆเนที่ไปซื้อมาแล้วอ่ะ
อืมอืม ครับ อ่า ครับ
เขาเป็นเท้า 2E เขาใส่ตัวนี้เขาบอกเขาชอบมากเลย เพราะว่าตัว
อืม
React อ่ะมันจะดันตรงเท้ามากไปสำหรับคนที่เท้ากว้าง
ครับ ใช่ใช่
อันนี้คุณลองเลือกตามความเหมาะสม
ครับ
แล้วก็รูปเท้าของคุณดูนะคะ
มันอย่างที่เล่าให้ฟังครั้งที่แล้วก็คือตรงบริเวณอุ้งเท้าตัวเนี้ยดันมากๆเลยสำหรับตัว Infinity นะครับ
ค่ะ แต่เนเท้าผอมแหมไม่ดัน
เพราะนั้น ตัวนี้ ไม่ดันนะฮะแล้วก็ 2E ใส่ได้แต่ว่าบวกอีกครึ่งไซส์นะครับก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ true to size นะครับเพราะว่าเป็น รองเท้าที่ผมใส่ทดลองดูแล้วระหว่างAlphafly Vaporfly นะครับรวมไปถึงตัว Invincible ด้วยแล้วก็ตัว Infinity ด้วยนะครับผมใส่รองเท้า 3-4 คู่นี้ที่ไซส์ 11 US นะครับเท่ากันหมดเลยนะฮะไม่มีปัญหาเลยแต่สำหรับเพื่อนๆที่เท้าใหญ่ 2E ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไปลองที่ร้านถ้าไม่มีโอกาสลองที่ร้านผมก็เผื่อครึ่งไซส์นะฮะเหมือนอย่างที่คุณเนบอกเมื่อสักครู่จากเพื่อนท่านหนึ่งที่ไปซื้อที่ Nike Bangkok วันก่อน
เพื่อนคนนั้นนะคะแอบเมาส์นะคะ พอเขาได้คู่นี้ไปค่ะ วันแรกเขาวิ่ง 21 โลเลยค่ะ
เป็นไง
ส่งรูปไว้เนดูแล้วเนแบบว้าวมาก
ครับ หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านบอกว่าวิ่งสนุกมากๆนะรองเท้า Invincible เนี่ยวิ่งไปได้เรื่อยๆสนุกเพลินมากๆครับลากไปจนจบฮับกันมา หลายต่อหลายคนนะฮะ <laughs> ว่าวิ่งไปแล้วมันเหมือนไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเนาะ
คือรู้สึกว่าขาเรามันยังวิ่งต่อได้อ่ะ
ครับผมก็สั้นๆนะครับสำหรับคลิปวันนี้รองเท้าคู่นี้ Nike Zoom X Invincible Run Fly นี่นะครับแถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Nike Run Club นะครับซึ่งเราก็พูดไปหลายครั้งแล้วเนาะ ใน part ของ ความสนุกเพิ่มเติมกับการใช้แอปพลิเคชัน Nike Run Club ในโหมดที่เราเรียกว่า Guide Run เป็นไง
ค่ะ เนชอบใช้ Guide Run ค่ะ เพราะว่าเวลาวิ่งยาวๆเนี่ยมันแก้เบื่อมากได้ฟังเสียงโค้ชและนักกีฬาเจ๋งๆจากทีมไนกี้
ครับ ก็
เมื่อวานเนวิ่งจบไปนะคะ
ครับ
โมฟาร่ายังมาชื่นชมเนเลยค่ะคุณ บอกวันนี้เนวิ่งได้ดีมาก
<laughs> ของผมก็มีนะ
เป็นความสุขเล็กๆอ่ะ
เอเลียสก็มีนะฮะคลิปโชเก้ก็มี
เขาจะมี Guide Run Run with Eliud ด้วย
ครับ
นะคะ1ชั่วโมงยาวๆ แล้วก็มีเพลงประกอบ แล้วยิ่งมีเจ๋งกว่านั้นอีกนะคุณสะ
ครับ
มี playlist เพลงจาก Nike ที่เป็นเพลงที่คุณเอเลียสคิปโชเก้ชอบฟังระหว่างวิ่ง
ครับ
แบบบันเทิงเลยอ่ะ
ของโมฟาร่าก็มีชื่อ playlist ว่า
มีค่ะ
Run with Mo นะครับ
ค่ะ
<laughs> สุดยอดเลยนะครับ ก็จะอัปเดตตลอดไม่ได้ซ้ำนะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนตลอดเลยนะครับสำหรับเพลง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะยังมีวางขายอยู่ใน nike.com นะครับ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำนะที่กรุงเทพก็จะมีที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ที่ไอคอนสยามแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ที่เป็นร้านช็อปของ Nike นะครับ และ ก็มี ในส่วนของการอัปเดตของพวกเรานะครับ ที่จะไปแข่งขันที่งานบุรีรัมย์มาราธอนนะในวันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับ ที่ ระยะ 42.195 ผมกับคุณเนก็จะไปวิ่งนะครับ เป็น night run นะตอนเย็นออกสตาร์ท 18 นาฬิกานะครับ ซึ่งจะใช้ไม่ได้ใช้รองเท้าคู่นี้นะครับ จะใช้รองเท้า racing นะครับ เพราะว่าเราจะ พยายามทำผลงานพยายามทำ PB กันนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ข้างล่างนะฮะช่องรันวิสาและฝากติดตามครูเนด้วยนะในช่องทาง Instagram และ ช่อง YouTube ก็มี Facebook ก็มีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วก็ใส่ไว้ใน description นะครับ ของผมเองก็ข้างๆนี้นะฮะมีฝากติดตามกันด้วยนะครับผมยังไง มีคลิปใหม่ๆ มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมกับครูเนะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ 3 2 1 สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะเอา
3